เลือกนำเสนอนะคะ PERLEEN นะคะเป็นแบบชงค่ะ ซึ่งคนถามว่าเราควรจะทานโปรตีนนี่ก่อนหรือหลังออกกำลังกายดีสำหรับอ้ำไม่มีปัญหาค่ะทานก่อนหรือหลังได้ อย่างเช่นวันนี้อ้ำออกกำลังกายหนักมากอ้ำก็เลือกที่ทานก่อนล่วงหน้าชั่วโมงหนึ่งเพื่อให้เรามีแรงออกกำลังกายใช่ไหมคะและนี่ออกกำลังกายเสร็จแล้วอ้ำก็ทานอีกซองหนึ่งนะคะเพื่อซ่อมแซมส่วนที่เราสึกหรอของวันนี้ไปนะคะนี่วันนี้เราเลือกรสข้าวโพดมาซองนี้นะคะ140 แคลเท่านั้นนะคะ และมีโปรตีนมากถึง 20 กรัมนะคะ มีกลิ่นหอมมากนะคะเป็นรสข้าวโพด อร่อยมากเลยค่ะ มาดูชัดๆกันอีกทีเลยนะคะ low fat แล้วก็น้ำตาลศูนย์อีกนะคะ ทานเลยค่ะ ทานได้ทานดีเลยนะคะอ้ำแนะนำค่ะเชื่ออ้ำเลยนะ